ผมคิดว่าโอกาสพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้เงินจากดิจิทัลวอลเล็ตมี
ครับ
มีสูงแล้วนะครับโครงการนี้น่าจะคลอดได้เป็นทางการ
อืม อา
แล้ววันนี้รัฐบาลก็ปรับไปอยู่ในงบประมาณประจำปีแล้ว คือปรับไปอยู่ในงบประมาณประจำปี
อา
สองพันหกสิบเจ็ด
ครับ
และงบประมาณประจำปี สองพันหกสิบแปด
สอง ปี
นะโดยที่เงินธกสออมสินเลยก็ไม่ได้เอาละ
ก็ไม่ใช้
ไปดูไส้ในมานิดนึงงบปี หกเจ็ดเนี่ยทำสมัยลุงตู่ลุงตู่แกขาดดุลงบประมาณเอาไว้แต่ยังไม่เต็มแม็ก
ครับ
รัฐบาลนี้ก็มาเพิ่มการขาดดุลให้มันเพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
ก็เลยต้องออกงบประมาณฉบับเพิ่มเติมเขาเรียกนะครับนั่นตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสภาแล้ว
ครับ
ในนั้นก็มีงบในส่วนของ digitalwallet อยู่ หกแปด ก็อยู่ในขั้นตอนของสภาแล้วก็น่าจะผ่านเช่นเดียวกัน
ครับ อืม
แต่ หกแปดนี่นะมันมีแท็กติกอยู่อันหนึ่งที่ในนั้นเขียนอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน
แปดหมื่นห้าพันล้าน
ความจริงเนี่ยเขาขอเป็นสองส่วน
ครับ
แสนกว่าล้านเนี่ยส่วนหนึ่งแต่ไอ้ส่วนที่เขาบอกว่าบริหารจัดการเนี่ย
ครับ
หนึ่งจุดสามสอง แสนล้านเนี่ยตอนนี้อยู่ในสภาถ้ากรรมาธิการตัดได้เท่าไหร่ไอ้ส่วนที่ตัดนี่แหละเขาจะแปลวกกลับไป
ครับ อา
เพื่อให้ไปใช้ในงบประมาณดิจิทัลวอลเล็ตแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะจ่ายได้มากจะน้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่เขาปรับเพดานอีกตอนแรก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านวันนี้เหลือ
อืม
สี่แสนห้าหมื่น ล้าน
ครับ
แล้วตัวเลขมีอยู่ในมือประมาณ สามแสน กว่าล้านเท่าที่ดูว่าเข้าใจว่าจะมีหลังกฎหมายผ่านเนี่ยผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เร็วที่สุดที่เป็นไปได้เลยเนี่ยคือธันวา
อืม
แต่ผมคิดว่าอยู่ตะเข็บนี่แหละธันวามกรากุมภาน่าจะได้
รัฐบาลเองเนี่ยเนื่องจากกลับไปกลับมาหลายรอบแล้วเกิด ถ้าเชื่อนะคุณอรรถวิทย์เนี่ยไปใช้งบแผ่นดินตั้งแต่ต้นต้นปีนะป่านนี้แจกกันแล้ว
ครับ
ใช้ไปแล้ว
ถ้าเชื่อผมเหมือนกันคราวนั้นผมก็บอกว่าให้ใช้สองปีประมาณทยอยแจกเคยพูดไว้ต้องเป็นปีแล้ว
นะ ครับ
ป่านนี้ได้ไปแล้วอ่ะ
มันจะมีแบ่งการลงทะเบียนเป็นสองเฟสด้วยนะ
อา ใช่ครับ
เฟสคนที่มี
สมาร์ตโฟน
สมาร์ทโฟนกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเกณฑ์สองเกณฑ์นี้ก็จะมีความแตกต่าง
ในการใช้
ในการใช้งานอีกถ้าคุณไม่มีสมาร์ทโฟนเวลาคุณไปเจอตัวต้องเจอหน้าคราวนี้ไอ้ร้านค้ามันต้องถ่ายรูปบัตรประชาชนเราอีกคราวนี้ปวดหัวไปอีกว่าการจ่ายเงินมันก็จะไม่มีความสะดวกมากขึ้น
อา ๆ
ผมติดใจว่าทำไมมันต้องล็อกที่ทะเบียนบ้านสมมุติว่าบ้านอยู่พัทลุงปัญหาคืออะไรรู้ไหมค่ารถไฟ
อา เดินทางกลับอืม
ค่าเดินทาง อย่างน้อยๆก็ต้องมีเกือบ สองพัน แล้วนะถ้าเกิดว่าเดินไปหาอีกที่ cash out เงินสดออกมาเลย
ครับ
ทอนเหลือ แปดพันห้าร้อย เนี่ยเผลอๆมันจะกลายเป็นทรงนี้นะมันก็จะเกิดการทุจริตอีกอย่าไปฝืนธรรมชาติมนุษย์ กรุงเทพมหานครเนี่ยคนอยู่ประมาณสักห้าล้านห้าแสนน่ะประชากรแฝงก็ซัดไปประมาณเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะฉะนั้นทำไมไม่ให้เขาจะสะดวกใช้ที่ที่ที่เขาทำงานหรือตรงไหนก็ได้นะครับเพราะมันเป็นดิจิตอลเนี่ยผมคิดว่าประชาชนใช้ยากเกินไปตอนนี้ถ้าแจกนะต้องแจกถูกตัวนะ
ครับ ทำงาน อืม ครับ
เพราะว่ามันมีปัญหาเฉพาะคนจนและคนชั้นกลางเพราะฉะนั้นผมอยากให้ฉีดให้ถูกฝาถูกตัวเงินที่ใช้เที่ยวนี้คือทำให้ประเทศไทยมีมอเตอร์เวย์แบบ
ครับ อืม
เหนือจดใต้ได้นะเงินที่เราใช้กันอยู่คือถ้ามันอยู่บริการการแจกขอให้เป็นการแจกที่ดีที่สุดสะดวกใช้ จี ดี พี โตได้ลดความเหลื่อมล้ำได้
อืมๆๆ ครับ